ใครจำได้บ้าง แคทฤณญา กับอดีตนางเอกช่องสามหลังกลายเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินดัง ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เป็นสาวสวยที่เก่งและมากด้วยความสามารถอย่างมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับอดีตนางเอกสาวสวยช่องสาม แคทฤณญา หรือแคทเธอรีนเมอร์สัน ลูกครึ่งไทยอังกฤษ หากใครจำเธอได้กับผลงานซีรีส์ The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจ ตอนมายาร้อยรักกับบทบาทของกรรัมภาที่แสดงคู่กับพระเอกฟิล์มรัฐภูมิออกอากาศสองซีซั่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามมาด้วยการเดินแบบโฆษณาต่างๆ จากนั้นแคทได้หายไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่เพื่อไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีจนกระทั่งสำเร็จการศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์เอกอังกฤษอเมริกัน ศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เรียกว่าประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาตามช่วงวัย ปัจจุบันแคทอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี วันนี้เธอได้เดินตามฝันสำเร็จอีกขั้นโดยการติดปีกเป็นนางฟ้ากับอาชีพแอร์โฮสเตสกับสายการบินแอมิเรตซึ่งในอินสตาแกรมของแคทได้ลงภาพในชุดยูนิฟอร์มของสายการบินแอมิเรตพร้อมกับแคปชั่นที่แปลเป็นไทยได้ว่าเปิดบทใหม่กับงานในฝันอีกงานหนึ่งแล้วเจอกันบนเครื่อง ซึ่งหลังจากที่ได้โพสต์ออกมาแล้ว ก็ทำให้เหล่าแฟนๆหลายคนต่างเข้าไปร่วมแสดงความยินดีกับเธอกันเป็นจำนวนมากเช่น ตอนนี้ยังวนดูเรื่องเดิมอยู่เลยสะใภ้สายลับกับมือปราบสายเดี่ยวคิดถึง เหมาะกับสายงานมากเป็นแอร์ตาคมคนสวยบนเครื่องแล้ว เราจะเห็นว่าน้องเป็นแอร์และอยากขึ้น จี เอ็ม Land เจอน้องคิดถึงการแสดงน้องมากๆเป็นต้น